Everest sport แดดราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Victor รอบคัน เดี๋ยวพามาดูด้านหน้า ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกระจังหน้า Victor เวอร์ชันสองค่ะ ไฟหรี่สีขาว สาม ดวง มาพร้อมม้าสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ชุดด้านล่างค่ะ สเกิร์ตหน้าของ Victor สีดำเงานะคะ เซ็นเซอร์เว้นไว้ใช้งานได้ทุกจุดค่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างค่ะ ติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำด้านมาให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวคิ้วล้อฟันเฟืองขนาด สาม นิ้วนะคะ มาพร้อมยางค่ะดีเซนตินะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ค่ะ ล้อแม็กเป็นของ Boston two-tone ดำเงา ตัดบอดเงิน ตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้หล่อๆลงตัวเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ clean clean เลย ติดตั้งคิ้วกันสาดเบ้ารองมือสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ติดตั้งตัว ฝาขอบฝาครอบถังน้ำมันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ใส่สเกิร์ตหลังของ Victor ให้กับลูกค้าค่ะ ปลายท่อ Infinity สีนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งคาดไฟท้ายเอเวอเรสต์ให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าท่านไหนสนใจค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สี่ สี่ เก้า ห้า สาม โทรหาน้องสุได้ที่เบอร์นี้นะคะ บ๊ายบาย